อะหนูสั่ง น้ำสี่แก้วคนเดียวอะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรายการไพคาเฟ่แล้วก็กับแก้มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาคาเฟ่ย่านเทเวศกัน ซึ่งร้านก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วหลังจากที่เราเดินมาไกลกันพอสมควรนะคะเพราะที่จอดรถไกลมากไปค่ะ ร้านที่เราจะพามาเนี่ยมันเป็นคาเฟ่แนวมินิมอลนะคะ ชื่อร้านว่า Casa Blanca เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งอาหารเลยหิวของหวานนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาค่ะทุกคน คือร้านเขาขออนุญาตถอดแมสได้ไหมคะ ร้านเขาน่ารักมาก เห็นว่ามีถ่าย photo booth ได้หมดด้วย ซึ่งแน่นอนเราจะไปถ่ายกัน ร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะ แอบจะบอกว่ามันเลิศมากๆเลยทุกคน กาแฟน่าจะอร่อยเดี๋ยวเราจะมาชิมอุ้ยได้แล้ว ขอบคุณค่ะ อันนี้คือนูเทลล่าที่เราสั่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น ตัวบลูเบอร์รี่ชีส อ่ะมา เรารอน้ำ แล้วเราวู่วามอะไรอ่ะหนูสั่ง น้ำสี่แก้วคนเดียวอ่ะ อย่างเค้กอันนี้คือราคา สี่สิบห้า บาทเอง หาหาราคานี้กับคาเฟ่อย่างนี้ได้ที่ไหน ได้รูปถ่ายด้วยคือคุ้มบอกเลยพี่อ้นนั่งเลยนั่งหรือเมื่อยเมื่อย เราจะมารอน้ำนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ ขนมได้แล้ว น้ำของเราก็ได้แล้วที่เราวู่วามสั่งไปถึงสี่แก้วนะคะทุกคน อ่ะมาเราจะมาชิมน้ำชาเขียวก่อนเลยเพราะเราชอบชาเขียวมาก อันนี้เขาจะเป็นน้ำมัทฉะนะคะ นี่มัทฉะราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะทุกคน ซึ่งทางเราก็จะชอบมัทฉะเป็นพิเศษ ชิมชาไทยก่อนเลยค่ะไอยชาเขียว อืม อร่อย ไม่หวานมากด้วยทางเราอ่ะไม่กินหวาน แล้วก็หอมชามากๆ มากันที่ชาไทยอะค่ะ ชาไทยเขาบอกว่าแบบมาจากเออสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหรอคะ เป็น <laughs> เป็นภาค ไม่ มันเป็นภาคสามภาครวมกันเขาเอาชามาจากที่นั่นอะหนูก็ไม่รู้ อันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทค่ะ อืม สองแก้วเนี้ยถ้ากินแบบกินติดกันอะอันนี้จะหนักกว่าเพราะว่าเป็นชาไทย อันนี้หนักกว่านี้จะแบบมีความชาเขียวจะ soft กว่า มาที่โกโก้อะมาโกโก้ก็ ห้าสิบห้า บาท น้อยร้านมากที่เราไปร้านไหนเราจะสั่งโกโก้เพราะเราไม่ชอบกินโกโก้เว้ยเรารู้สึกว่ามันหวาน อืม อืม โกโก้ดี โกโก้ดี ดีเลย ดีชนะชาเขียวที่เราชอบกินอีกอะทุกคน หวานแบบได้รสโกโก้แบบโกโก้เข้มๆจริงๆอะ ถ้ารู้สึกว่านมที่เขาใช้ร้านเนี้ย คือเป็นนมดีอะแบบไม่รู้สิ เราสัมผัสได้ถึงความแบบดีของนมแบบวัตถุดิบที่เขาใช้เลย อันนี้คือมัคคิอาโต้นะคะ ซึ่งมันก็น่าเป็นกาแฟใส่นมปกติ กาแฟคือสายที่เราไม่ถนัดเลยนะคะ มาเราจะมาชิม อืมมันคือกาแฟใส่นมใช่ค่ะมันคือกาแฟใส่นมแต่ว่ามันมีความแบบหอมกาแฟอ่ะเขาก็อธิบายไม่ถูกเพราะทางเราไม่ใช่กาแฟเท่าไหร่ กาแฟแก้วนี้อยู่ที่หกสิบห้าบาทนะคะมาเคียโตอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอามากินที่ขนมหวานดีกว่าเป็นสิ่งที่เราเฝ้ารอคอยที่สุดตั้งแต่เราจะกินข้าวขาหมูเสร็จนะคะอันนี้คือบลูเบอร์รี่ชีสนะคะราคาอยู่ที่สี่สิบห้าบาทเองทุกคนคือดือคือดือนี่ ไอ้ น้องเขาเป็นแบบเนื้อบราวนี่เลยนะ อืมบราวนี่แน่นได้กลิ่นชีส อืม พอกินตรงนี้คือได้กลิ่นชีสบลูเบอร์รี่เลย แล้วบราวนี่ของเขาเป็นบราวนี่เนื้อนุ่มๆหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะต้องตัดกับอะไรดีคะชาเขียวตัดกันไปตัดกันมาหมดปรากฏหนูกินหมดคนเดียวเลยนะพี่อ้น มาทางเราน่าจะน่าถนัดนูเทลล่ามากกว่าเฮ้ยอันนี้มีความแบบหน้ากรอบๆหน่อยนะ สู้ตาย อืม อันนี้ ถ้ามาต้องโดนอันนี้บอกเลยเนื้อด้านบนอ่ะมันจะมีความแบบกรอบๆด้านหน้าจะเป็นแบบเนื้อบราวนี่แล้วก็ถ้าตัดโดนแบบนูเทลล่าคือแบบดีเลยสั่งนูเทลล่าต้องกินคู่กับอะไรคะโกโก้ อือหือ จบ ดีมากถ้าใครจะมาเนี่ยสามารถจอดรถที่วัดราชเทวีได้ถ้าผิดอะฝาก edit ด้วยนะ ค่าจอดอาจจะอยู่ที่ราคาสี่สิบบาทจอดได้ทั้งวันเลยแต่ก็ต้องวนหาหน่อยเพราะว่าทางนี้คือวนหลายรอบมากเหมือนกันเข้าไป photo booth ด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป photo booth เล่นกันด้วย photo booth ด้านบนน่ะ ตอนที่เรามาเนี่ยคือมันจะเป็นแบบธีมขาวดำแต่ว่าเขาจะมีการเปลี่ยนไปแบบทุกเดือนเขาก็จะแบบแล้วแต่ฟิลเตอร์ที่เขาจะมาให้ใหม่แต่ว่าใครมาช่วงเนี้ยก็จะแบบ เป็นธีมขาวดำเท่ๆไปก่อนไปฮะเราจะไปกินเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาถ่ายรูปข้างบน ดี เอาค่ะถึงเวลาที่เราจะขึ้นไปเล่น photo booth กันได้หมดแล้วนะคะเมื่อกี้ตอนเราซื้อพี่เขาใจดีมากเลยพี่เขาแบบว่าให้เราฟรีหนึ่งอันเพราะว่าเนื่องจากว่าเราน่ารักนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ไปขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่าถ้าถามว่าเราเคยใช้ photo booth ไหมคือแบบมันสมัยหนึ่งมากเลยทุกคนคือช่วงที่แบบไปสยามเด็กสยามเอิงเอยก็ไปถ่ายรูปเล่นใช่ไหมแต่พี่อ้นน่าจะแบบ <laughs> คุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูไปซื้อสติกเกอร์มาแล้วเรียบร้อย
ค่ะก็มาถ่ายเลยค่ะ
อ่าถ่ายได้เลยใช่ไหมคะหนูต้องทำยังไงบ้างคะคุณป้ารบรบกวนสอนหน่อยไม่เคยใช้เลยมาก่อนอะ
ใช่ค่ะ เชิญ
เอ้ยเข้าไปได้เหรอคะเอ้ย
เข้าไปได้เลยค่ะ คน
อ่า
ว่างเลยค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
ห้าวิค่ะแล้วก็กดตัวนี้นะคะ
ค่ะ
กดแป๊บตั้งค่าสี่แถวลูกก็จะเป็นห้าวิ
อ๋อ อ๋อ คือทีเดียว
ห้าวิหนูก็จะไปทีเดียวโอเค
อ๋อ คือถ้าหนูพร้อมปุ๊บคุณหนูอันอันนี้เลย
พอปุ๊บกดเลย
อ่ะของหนูได้ได้หนึ่งฟรีหนึ่งเนื่องจากคุณพี่ข้างล่างเขาให้หนูมา
โอเค ก็ให้โอเคไม่เป็นไร
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปมาเข้ามาดูก่อนไหมคะว่าได้เป็นยังไง เป็นตู้ตู้อะไรอย่างงี้ แบบถ้าเรายืนคนเดียวก็ได้หรือแบบเอาเพื่อนมาก็ได้นะ มาถ่ายด้วยกันน่าจะสนุกดี อ่ะถึงเวลาแล้วเราขอไปก่อนนะคะ คุณตากล้องค่ะ ไปเล่นก่อนค่ะแป๊บนึงนะคะ
One, two, three, funky.
อุ้ยทุกคนมันน่ารักมาก ค่ะไปคุยกับคุณป้าดีกว่า
ฟรีก็ให้แถม
ตอนนี้ราคา photo booth อยู่ที่เท่าไหร่คะคุณป้า
ร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบเท่านั้นทุกคนคือก็คือจะได้เป็นแบบ
ค่ะ ถ่ายสองแถมหนึ่ง
คือถึงช่วงไหนคะ
เอ่อตอนนี้ก็ตลอดไปค่ะ
อ่าสองแถมหนึ่งทุกคนอ่ะ
ก็คือ สองแถมแล้วก็ใส่กรอบให้ด้วยนะคะ
อุ้ยเป็นแบบเป็นกรอบแบบนี้ให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใส่กรอบให้ดูด้วยค่ะใส่กรอบนี้ค่ะใส่กรอบค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มาเราจะชวนพี่เจ้าของร้านที่เขาน่ารักน่ารักตรงนู้นนู่นนู่นน่ารักไหมเอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อสาค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ เป็นเจ้าของร้านที่นี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ชื่อร้านว่าอะไรคะที่นี่
ชื่อว่า Casa Blanca ค่ะ จริงๆอ่านได้หลายแบบนะ
อ่า ที่นี่อะไรอร่อยดีคะ
ค่ะ
น้ำอ่า
จริงๆอร่อยทุกเมนูเลยนะ เพราะว่าเรา partner เราเนี่ยเป็นคนที่คั่วกาแฟเองเลย แล้วก็โกโก้อย่างเงี้ยเราก็อัดโกโก้ให้แน่นๆเลย แล้วทุกเมนูของร้านเราเนี่ยไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ เราไม่มีพวก Coffee-mate ด้วยแต่ Coffee-mate เนี้ยเราจะใส่วิปปิ้งครีมของเมจิให้เลย
งั้นสุดท้ายให้พี่ฝากร้าน Casa Blanca กับกล้อง
ฝากร้าน Casa Blanca ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ รับรองว่ากาแฟอร่อยแน่นอนค่ะ กาแฟอร่อยถูกใจค่ะ
อ่า
ราคาน่ารักค่ะจำชื่อร้านไม่ได้นะคะ
<laughs>
IG ก็จะเป็นอ่า Casa Blanca นะคะ underscore bkk ค่ะ Twitter ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก็ ไลน์ แอดก็ casa blanca underscore bkk เหมือนกันค่ะ หาง่าย Facebook ก็จะเป็น Casa Blanca Bangkok นะคะ แล้วร้านเราก็จะพยายามมีกิมมิคมาให้เล่นเรื่อยๆนะคะอย่างตอนนั้นเราก็จะมี
อืม
photo booth ให้เล่นในอนาคตเราก็จะมีแบบว่ากิจกรรมนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยพอมาให้ทำเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆจะได้มีของขวัญกลับมือกันกลับบ้านกันไป
อ่า อ๋อ อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราจะเก็บทางนี้ให้หมดค่ะทุกคน พี่ออนกิน กินอันนี้ กินกาแฟ
กินข้าวก่อน เฮ้ยข้าวไปไหน ฟัง ไปรอ
สัมผัสได้ถึงความอ้วงเลยอะ
เดี๋ยวมันมาแล้วค่อยมันสั่ง ไม่ใช่ไก่ดีกว่า
เรียบร้อย